พบกับ ซัลลิแวน กองกลางตัวรับคนใหม่ของสเปอร์ เข้า สโมสรนี้ตั้งแต่ปี 1900 โอ้โห โคตรบัฟ status ของซัลลิแวนมีความเร็วนิดหน่อย ความอึดมี ลูกโยนยาวมี แต่อย่างอื่นไม่ดีเลย โอ้โห หนัก ถือว่าหนัก เพิ่งเริ่มต้น ก็หวังว่าจะผลงานดีกับสเปอร์ในฤดูกาลนี้ เกมแรกของซัลลิแวนในพรีเมียร์ลีกเป็นตัวสำรองของเบนตันกัว อังเก้ก็เข้ามาติวก่อนลงสนาม คูรูเซฟกี้ให้ฮอยเบิร์ก คูรูเซฟกี้ย้อนมาที่ซัลลิแวนพลิกลูกนี้สวย หันหาเพื่อนวางยาวไปให้ซอนฮึงมิน เอาบอลลง อูโดกีลูกนี้กระชากออกสนามเฉยอะไรวะ แจนเซ่น จิ้มไม่โดน ชิบหายแล้ว โทนี่ไอวานโทนี่แทงช่องนี้โอ้โหซ้ำติดบล็อก เข้ามือผู้รักษาประตู ตอนนี้เกมตามอยู่ 1-0 เราต้องเร่งทำแล้ว ซัลลิแวน หาช่องไม่มีเพื่อนวิ่งเลยเว้ย ซอนมินลูกนี้ซอนยังไง แทงรู้ช่องมาที่โมราต้า ให้อูโดกีเติมโคนมัน พลิกตัวกลางมาโมราต้า เจเน็ต แทงรู้ช่องลูกนี้โอ้โหยืนตำแหน่งไม่ดีเลยเว้ยซัลลิแวน แจนเส้นยิงติดบล็อก สวยซอนเคลียร์ไป วางยาวลูกนี้ของฟอเตอร์ ซอนหมุนย้อนมาที่ซันลิแวนจ่ายพลาดชิปหายแล้วอีวานโทนี่หลุดมา 1-1 เซฟไปอีกหนึ่ง โอ้ สวยซันลิแวน ซันลิแวนลูกนี้ยึกยักยึกยัก ยังไงเห็น เมดิสันเก็บบอลไม่ได้โอ้โห โมราต้าให้ลูกนี้เมดิสันยิงติดแต่ซันลิแวนจิ้มได้ที่อูโดกี โอ้ ลูกเตะมุมลูกนี้เปิดมาเสาแรกชมมงโอ้ไม่ตรงกรอบ โอ้ ยากเย็นซะเหลือเกินตำแหน่งนี้ Deep Lying Playmaker เปาโลเปิดก็มาลูกนี้ อู้ตัดสินเป่าจบเกมโอ้โหเป็นการ ประเดิมที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับซัลลิแวน กับการเปิดตัวในพรีเมียร์ลีก แพ้ไป 1-0 มาเยือนนัดนี้ ก็สถิติคร่าวๆที่ได้ลงมา เกมนัดต่อไปจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลงเป็นตัวจริงสักทีครับ แผนของเราก็มาในแผนระบบ 4-2-1-3 กองกลางตัวรับ2คน เกมกับแมนยูก็เริ่มแล้ว แม็กโทมิเน่โคตรแข็งให้บูโน่ แฟร์นันเดสบูโน่ลากเลียงจีลูกนี้แทงถึงชอยังไงแม็กโทโอ้โห ซัลลิแวนเล่นง่ายกับคูรูเซฟกี้ วิ่งเติมช่องนี้มาซัลลิแวนยกมาลูกนี้โอ้โหไม่ดี คาเซมิโร่ลูกนี้ย้อนมาที่มาร์ติเนส ให้แอนโทนีลองปั่นด้วยซ้ายโอ้โห สวยจิ้มสวยซัลลิแวน ซอนมินติดเครื่องซอนยังไงแทงทะลุช่องนี้มาซัลลิแวนเติมเกมยังไงแทงต่อที่โมราต้าหลุดไป หลุดเดี่ยวลูกนี้โมราต้ายิง โอ้โหเล่นยากจริงครับตำแหน่งนี้ สวยจิ้มสวยการเป็น deep lying playmaker ของเรา ประคอง โอ้โหเจอย้อนอีกแล้ว วิลสันค่อยๆลากมาลูกนี้ก็เสียบซะเลยตัดเกม ซัลลิแวนพลิกบอลหาช่อง เพื่อนไม่วิ่งเลยเว้ย แทงตรงนี้โอ้โห โคตรเบา ลูกช่อยึกยักสวยดักสวยไม่ได้สั้น ฝากต่อมาที่โมราต้าย้อนขึ้นมาซัลลิแวนยังไปได้อยู่ยังไงโอ้ย สวย บอลถึงเมดิสันลูกนี้ฝากออกมาที่ซอนเห็นอูโดกีเติมไปอูโดกี กระชากมาสู่ริมเส้นลูกนี้ให้ซอนยังกี้ ซอนย้อนมาอูโดกีโอ้โห สวยซาลิแวนลูกนี้มาประคองสวย เพื่อนชี้ขอยังไงเห็นโมราต้าวางยาวมาลูกนี้โมราต้าเก็บได้ ฟาว ลูกฟรีคิกของสเปอร์ ปั่นโค้งลูกนี้โอ้โห ซอนมิน ขึ้นนำไปแล้วครับท็อตแนมฮอสเปอร์ 1-0 พอสังเกตดีก็ เราก็สวมปลอกแขนดารันทินแทนซอนฮึงมินเฉย โอ้ยปั่นดีปั่นดี คูลูเซฟกี้ย้อนมาที่ซาลิแวนเห็นวางลูกนี้สมแล้วเป็น deep lying playmaker โมราต้าโอ้ มาชุดนี้ของแมนยูแอนโทนีเล่นกับวานบิซาก้าเติมเกมโคตรมันวานบิส ยังไงหักเข้ามาลูกนี้โอ้ย เจอใบเหลืองย้อนหลังไหมครับซาลิแวน นี่ต้องตัดกำลังมัน มาติเนสจ่ายบอลดีนัก เปิดโค้งมาลูกนี้ของบูโน่ ใกล้หมดเวลาแล้ว เมสันเมาส์เก็บได้ ย้อนมา วานบิสก้าลูกนี้สวยเบนตากู ให้มาที่ซัลลิแวนจะยังไงจ่ายเพื่อนลูกนี้โอ้ยพลาดชิบหายโดนย้อน ชอ ลูกชอเลี้ยงจี้โอ้ยเพื่อน โรเมโลเข้าบอลเปิดเข้ามาลูกนี้บิวตันโอ้ตีเสมอท้ายเกม โอ้ย จุดเริ่มต้นการที่เราจ่ายพลาดง่ายๆ
Here we can see again just how well Shaw did to get the cross into such a good area. And then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
โอ้ ง่ายเกิน ลูกนี้
It's a great goal. You can understand his frustration. This is going to be
เคลียร์บอลก็
now.
หมดเวลาเลยเสมอ 1-1 โอ้ ด้วยความที่เราเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรับ เมื่อเราจ่ายพลาดหรืออะไร ก็จะโดนย้อนทันที โอ้เล่นยากไงตำแหน่งนี้ เรตติ้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้สเปอร์ของเราก็อยู่อันดับที่15 2นัดมี1แต้ม เสมอ1แพ้1โอ้ เฮ้ย เกมกับบอทมันก็เริ่มแล้ว อาดัมเจอจิ้มลูกนี้ของซาลิแวน ไหลง่ายๆออกด้านข้างมาให้คูรูเซฟกี้เล่นกับเปโดเปาโร ย้อนเข้ามาตรงกลางให้วาเดเวน บันตังกูลูกนี้โอ้โหจิ้งกันสวยอูโดกีหลุดมาซัดด้วยซ้ายโอ้โห รถคม ต้องอย่างนี้ โอ้โห คมเกินพี่เป็นปีกไอ้พี่เป็นแบ็คจริงไหมเนี่ย ขอบอลครับซาลิแวนโอ้ยเปลี่ยนแกนลูกนี้แม่น ให้ครูเซฟกี้ย้อนมาที่เปาโล ซาลิแวน เล่นง่ายๆวาเดเวน ย้อนมาที่แมดิสันให้ซันลีแวนลูกนี้ซันลีแวนโยกมาแมดิสัน เจอถึงอยู่ครับ บอดมันเจ้าบ้าน เฮ้ยมาถึงเฉยอุ้ยฟอเตอร์ วาเดเวนเล่นกับเบนเตกัว เบนเตกัวลูกนี้แทงช่องสวยให้ซันลีแวนแทงต่อที่ไม่ดีว่ะ อยากได้อยู่ เอา ลำหน้าโอ้โหเสียดาย อูโดกียึกยักกับซอนสวยเบนเตกัวให้ซันลีแวนลูกนี้ให้สวยเมดิสัน โมราต้าต่อมาที่เปาโลโอ้โหไม่วิ่งวะเอายังได้อยู่เปโดเปาโล โอ้โห ซอนซ้ำเรียบร้อยโอ้ยถ้าจังหวะนี้ไม่ได้นะมึง กว่าจะหาจังหวะยิงเน้นๆได้ทีมเรา โอ้ ซอนฮงมินช่วยเก็บ อู้ขับกลับมาแล้ว ซัดเสาแรกไปเปโดเปาโล แบ็กสองคนของเรา ยิงกันคนละลูก ซัลลิแวน ซัลลิแวนลูกนี้ ไม่มีช่องพลิกสวย ซัลลิแวนสวยโมราต้าโมราต้าโมราต้ามาให้ซอนไม่ล้ำหน้า ซอนมินกระชาก ซอนมินกระชากลูกนี้ย้อนมาที่อุโดกีขอลองซัดหน่อยโอ้ยซ้ำไม่ทัน โอ้ยลูกไม่ออกสวยงามเล่นสั้นๆกับเปโดเปาโล เมดิสันลูกนี้เบนตันกัวโอ้โหเอาบอลขึ้นหน้าเถอะพี่ แทงทะลุจ้องมาสวยครับโมราต้าโมราต้ายังไง เบนตันกัว โมราต้าลูกนี้กระชากมาออกด้านข้างมาสวยให้ซอนฮึงมิน ซอนฮึงมินย้อนมาที่เบนตันกัวขอโอกาสลองซัดกันอีกครั้งหนึ่งโอ้ ลงมาต่ำซะเหลือเกินครับเรา สวย ซอน ให้ลูกนี้โมราต้าโอ้โหยืนตำแหน่งไม่ดีเลยครับ ช่วงหลังๆสวยซอนฮึงมินมาลูกนี้ซัดเรียบร้อยอย่าให้เอาจริงอย่าให้ทีมพี่เอาจริง โอ้ย0-3
Here's the replay to show the great
เล่นกันสวยครับจังหวะนี้
and what a clinical finish this is. Hit with such power by Son, not much chance.
ไคเบิร์ด เปิดมาลูกนี้โอ้โห เราพลาดเองว่ะยืนตำแหน่งไม่ดี โอ้โจนตีใครแตก โอ้ยชิบหายแล้ว
What a perfect cross into the box.
ยืนสลับตำแหน่งกัน หลงเลยครับซาลิแวน
That's a brilliant volley. Good technique and the perfect contact.
ได้ตัดเน้นๆลูกนี้ เฮ้ยพลาดแล้วเป็นประตูอย่างเดียวเลยว่ะเรา ค่อยๆต่อบอลกันครับ อาดัมสวย ยังไงโอ้โหตัดเกมเลย ตำแหน่งคล้ายๆเรานะครับเจรัมเจเลอร์ดัม พี่แกรู้ว่าพลาดก็รีบตัดเกมเลยใบเหลืองแค่ใบเหลืองเหรอพี่ โอ้โหบอลไม่เล่นเลยเอาเปลี่ยนซอนฮึงมินออกเฉย เปิดมาลูกนี้ ซาลิแวนเก็บตัวได้ ยังไง หาช่อง ออกด้านข้างมาไม่ดีโอ้เจอย้อนชิบหายแล้ว เข้ามาประคองเพื่อนโอ้มันวิ่งเร็วจังวะ เฮ้ยหยอดมาลูกนี้ซาลิแวนเอาบอลเข้าทาง ยิงโอ้โห เกือบ ลูกเตะมุมต่อเนื่องเจอกดดันครับ เปิดโอมาลูกนี้มงสวย เอาเก็บไม่ได้ชีพหายโอ้ โหตั้งแต่เปลี่ยนตัวเกมเราไม่ดีขึ้นเลยว่ะ เอา โรเซนโซทำอะไร โอ้ยมาลูกนี้ใครเบิร์ดโอ้ยมันตามมาแล้วชิบหาย
Well, let's look at this again.
โรเซลโซจ่ายบอลพลาดง่ายๆเลยฮะ ถ้าเป็นซาลิแวนยังว่าไปอย่าง เริ่มเขี่ยลูกนี้ก็ยังไม่หมดเอาหน่อยซาลิแวนเก็บบอลไว้กับตัวก่อนอย่ารีบร้อน เล่นกับเวลาไปครับ ออกด้านข้างมาลูกนี้โอ้โหแม่น สวยตบเข้ากลางมาลูกนี้อะไรวะ อดัม ผู้ตัดสินเป่าจบเกม มาแล้วครับ 3 แต้มแรกของ spurs โอ้โหตำแหน่งนี้เรียกได้ว่า เล่นยากพอสมควรนะ โอเค EP นี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า